Okay. Yeah.
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพิรชัช FCTP Channel นะครับผมแล้วก็พิรชัช FCTP Family นะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาพูดเรื่องนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเรียกว่าผีซ้ำดำพลอยสำหรับพี่น้องลาวนะครับ จำได้ใช่ไหมครับว่าผมวิเคราะห์ไว้อย่างถูกต้อง ไม่น่าเชื่อนะครับว่าถูกต้องนะ ผมเห็นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วผมว่ามันมีคนได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ในลาวนี่แหละ มันมีคนฉลาดอยู่ในลาวเยอะ แล้วก็จะใช้สถานการณ์นี้เอาเปรียบ ก็ผมบอกแล้วว่าเมื่อประกาศว่าห้ามนำสินค้าเข้ามาในประเทศไทย คือสินค้าที่คนลาวต้องการ สินค้าที่คนลาวคุ้นเคย จู่ๆประกาศอย่างนี้ผมเรียกว่า มีคนหัวใส อยากจะกักตุนสินค้า แล้วก็จะขายสินค้าในราคาแพง ซึ่งคนลาวเองต้องเดือดร้อนครับ เพราะว่าคนลาวใช้สินค้าไทย แล้วประกาศไม่ให้นำสินค้าไทยเข้ามา คือคิดแบบง่ายๆเลยครับ ยังไงครับมันจะมีการกักตุน และมีอุปสงค์เนี่ยความต้องการสินค้าไทยยังคงเดิม แต่รู้ว่าคือประกาศชัดเจนแหละ ประกาศชัดเจนนะครับ พากันประกาศชัดเจนว่าจะไม่ให้นำสินค้าไทยเข้ามา ไม่รู้ว่ารวมหัวกันหรือเปล่า ไม่รู้ว่าใครรวมหัวกันนะครับ ที่จะใช้โอกาสนี้ที่ประเทศลาวคนลาวเงินเฟ้อของแพงเนี่ย แล้วก็ใช้เรื่องนี้นะฮะในการ ทำลายคนลาวกันเอง ด้วยการกักตุนสินค้าบางครั้งเนี่ยอาจจะมีขบวนการในการกักตุนสินค้าไว้ก่อนก็ได้ก่อนที่จะประกาศ ถ้าสมมติว่าจะพูดลอยๆขึ้นมาว่า จะไม่ให้เอาสินค้าไทยเข้ามา จะไม่ให้นำสินค้าไทยเข้ามา ห้ามขายสินค้าไทย ห้ามซื้อสินค้าไทยเข้ามาอีก คนลาวต้องรู้แหละครับว่า มันมีเรื่องผิดปกติแล้ว มันผิดปกติแล้ว มันรู้ว่าสินค้าไทยเนี่ยก็คือคนลาวขาดไม่ได้ แล้วก็รู้ว่าสินค้าประเทศอื่นคนลาวไม่เอาแต่จู่ๆประกาศไม่รู้ว่าเป็นความคิดของทางรัฐบาล หรือเป็นความคิดของพี่น้องกันเอง แต่เชื่อว่านะครับมีการกักตุนสินค้าแล้วก็จะหาประโยชน์ จากของแพงและก็แพงขึ้นจริงๆ เรื่องสินค้าแพงเพิ่มเติมครั้งนี้ในลาวเนี่ยเป็นการซ้ำเติมประกาศว่าห้ามนำสินค้าไทยเข้ามา ถ้ารัฐประกาศเรื่องนี้ รัฐจะต้องเตรียมสินค้าทดแทนจากชาติอื่นมา แต่ถ้าไม่มีการเตรียมสินค้าทดแทนมาแทน แสดงว่ารัฐจะต้องรู้ว่าความต้องการหรืออุปสงค์ต่อสินค้า อุปโภคบริโภคจากเราเนี่ยมันจะพุ่งกระฉูด พอประกาศว่าหยุด เหมือนกับว่าพอประกาศแล้วก็ปฏิบัติการในทีนี้ พอปฏิบัติการปุ๊บสินค้าแพงเลย คนลาวคิดดีๆนะครับว่า อันนี้มันอยู่ในแผนของใคร ที่จะซ้ำเติมความเดือดร้อนของประชาชนลาว คิดให้ดีนะครับ เรื่องแบบนี้คิดให้ดี อย่าคิดตื้นๆ มันมีคนกำลังจะร่ำจะรวยใน บนความทุกข์ของประชาชนลาว เรื่องไม่ต้องการเงินบาทเนี่ย จริงๆไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ไม่ต้องการสินค้าของประเทศไทยนี่แหละครับ คือช่องทางในการทำมาหากินของคนบางกลุ่ม บนความเดือดร้อนของคนลาว รู้หรือยัง รู้ให้ทันครับ เรื่องแบบนี้รู้ให้ทัน นะครับ ส่วนการซ้ำเติมในการประกาศไม่รับเงินบาทเนี่ย มันเป็นมารยาทนะครับ มันเป็นมารยาทบอกว่ามันจะทำให้ทำผิดกฎหมาย และเป็นการดูหมิ่นเงินบาท อันนี้มันจะเป็นดาบสอง การห้ามนำสินค้าไทยเข้ามาเนี่ย มันทำให้ของแพง เพราะมีคนรู้ว่าสินค้าไทยเนี่ย มีคนต้องการเยอะ ส่วนการประกาศไม่รับเงินบาทเนี่ย เป็นการโจมตีไม่ให้คนไทยเข้าไปในลาว มันมีความต้องการที่จะไม่ให้คนไทยเข้าไปในลาว แสดงว่าคนกลุ่มนี้พยายามมาทำลายลาวโดยตรง รู้หรือยัง การไม่ให้นำสินค้าไทยเข้ามาก็คือ การจะหารายได้จากการขายของแพง เพราะสินค้าไทยมันจะหมดไปหมดไปหมดไป มันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย ใช้แล้วก็หมดไปหมดไป ลองรอให้สินค้าไม่เหลือในไทยเนี่ย ลองรอให้สินค้าลดน้อยถอยลงจากลาวเมื่อไหร่ครับ สินค้าไทยก็เหมือนเพชรเลย เหมือนทองเลย อันนี้คือซ้ำเติมความเดือดร้อนของลาวโดยเฉพาะก็คือห้ามนำสินค้าไทยเข้ามา ไม่ควรจะประกาศแบบนี้ครับ คุณจะต้องให้การนำสินค้าไทยเข้ามาเหมือนเดิม แต่ค่อยๆประกาศว่าอ่ะให้เลือกใช้สินค้าลาวนะ Made in Laoland มันต้องมีขบวนการแบบนี้ ค่อยๆซึมค่อยๆซึม ไม่ใช่ประกาศปุ๊บ นี่คือมันมีขบวนการทำลายลาวเอง ต้องรู้ทันนะครับ ส่วนกรณีที่มันมีคนลาวบางกลุ่มที่เกลียดคนไทยเกลียดเงินไทย ดังนั้นจึงซ้ำเติมด้วยการไม่ต้องการให้คนไทยเข้าไปเที่ยว ดังนั้นการประกาศไม่รับเงินบาทเนี่ยเป็นการไม่ให้คนไทยเข้าไปเที่ยว ให้สร้างความตื่นตูม ให้คนไทยเองก็สับสน จึงไม่ไปเที่ยวลาวซ้ำไปอีก จากกองหลอน ดังนั้นมีคนทำลายลาวจริงๆครับ ทำไมรัฐบาลลาวไม่รู้อ่ะ ถูกต้องไหมฮะ มันมีการทำสองเรื่อง หนึ่งก็คือ รู้ว่า คนลาวใช้สินค้าไทย เรียกว่าหักดิบ หักดิบ เหมือนจะให้คนลาวน่ะเหมือนคนลาวติดบุหรี่ แต่จู่ๆบอกว่าห้ามสูบบุหรี่ประมาณนั้นเลย ถ้าจะประกาศไปมันต้องมีขั้นมีตอน คนลาว ใช้สินค้าไทยมาตลอดแล้วจะประกาศทีเดียวไม่ได้ ก็ให้นำสินค้าไทยมาโดยปกติ แล้วก็จัดหน่วยงานนะครับที่จะประชาสัมพันธ์ ให้ ประชาสัมพันธ์ให้เห็นประโยชน์ของสินค้าลาว แล้วก็ให้แต่งเพลงเลย Made in Lao Land แล้วก็เชิญชวนให้คนใช้สินค้าลาว ปรับทัศนคติของลาวไม่ใช่จู่ๆมาประกาศว่าห้ามใช้สินค้าไทยด้วยการห้ามนำเข้ามานี่แหละครับ ทำไมคิดไม่ได้ล่ะครับว่ามันมีขบวนการจะซ้ำเติมความเดือดร้อนของคนลาว ด้วยคนลาวเอง เป็นคนทำ นะต้องปรับทัศนคติของลาวให้เห็นคุณค่าของสินค้าลาว แล้วก็มีการผลิตสินค้าลาวออกมาเยอะๆเพื่อมาทดแทน แล้วก็รณรงค์ใช้สินค้าลาวไปแบบนี้ ถ้าคนลาวเห็นอย่างนี้ก็จะได้ซื้อสินค้าลาวมากขึ้น อย่างน้อยเขาก็ยังใช้สินค้าไทยไปก่อน เดี๋ยวสินค้าไทยก็จะเห็นว่าคนลาวสั่งน้อยลงเขาก็จะไม่ส่ง สินค้าเข้าไปอีกมันต้องมีระบบแบบนี้ ปรับอุปสงค์อุปทาน ถ้าอุปสงค์จากสินค้าไทยน้อยลงลดลง อุปทานคือคนจะนำสินค้าไทยเข้าไปก็ต้องลดลงด้วย ต้องฉลาด ไม่ใช่มาหักดิบหักดิบปุ๊บสินค้าก็แพงทั้งที่เงินเฟ้อเนี่ยทำให้สินค้าแพงอยู่แล้วเนี่ย ทำให้เงินอ่อนลงด้วยเนี่ย แล้วมาซ้ำเติมสิ่งแบบนี้เข้าก็เรียกว่า เจ๊งเลย ทำไมคิดไม่ได้ครับ ส่วนการไม่รับเงินบาทเนี่ยผมว่ามีหน่วยงานหรือคนลาวเองเนี่ย เกลียดคนไทย และจะใช้แผนนี้ในการไม่ให้คนไทยเข้าไปในลาว ก็สมใจอยากเลยทีนี้ มันมีคนจะทำลายลาวสองรูปแบบ ดังนั้นเรื่องนี้คิดให้ดีนะคนลาวครับ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วครับดังนั้นมันก็ซ้ำเติมลาวอย่างสุด เมื่อเกิดแบบนี้แล้วมันก็ซ้ำเติมลาวใครเดือดร้อนครับคนลาวเดือดร้อนไม่ใช่คนไทยเดือดร้อน ไม่ได้หมายความว่าคนไทยอยากไปเที่ยวจนว่ามีความทุกข์ ไม่ได้หมายความว่าจะทำลายประเทศไทยจะเอาคืนประเทศไทยด้วยการไม่ใช้สินค้าไทย อันนี้คนไทยไม่เดือดร้อน ปรับได้ครับเขาก็หาตลาดใหม่ ประเทศอื่นก็ยังมีที่ต้องการสินค้าไทย นี่แหละครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากความเกลียดชังประเทศไทยหรือเปล่าจึงพยายามทำอย่างนี้ ในที่สุดความเดือดเนื้อร้อนใจทั้งหมดนี้ก็กลับคืนสู่คนลาวเองนะ กลายเป็นว่าคนลาวยิ่งต้องการสินค้าไทยมากขึ้น แล้วก็เกิดการตื่นตูม พ่อค้าหัวใสก็ต้องขึ้นราคาครับ ต้องขึ้นราคาแล้วใครเดือดร้อนครับก็คนลาวเดือดร้อน ปกติสินค้าลาวมันก็แพงอยู่แล้วแพงขึ้นทุกวันทุกวันเพราะว่า ค่าเงินกีบมันลดลงทุกวัน เงินไม่มีค่าลงเรื่อยๆทำให้สินค้าแพงขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วกลับมาซ้ำเติมแบบนี้ เรียกว่าโดนสองต่อ ทำไมคิดไม่ได้กันล่ะครับ ทำไมคนลาวคิดไม่ได้ตรงนี้ทำไมไม่เตือนกัน ทำไมไม่ปรึกษากันตั้งแต่บอกว่าห้ามนำสินค้าไทยเข้ามาเนี่ยต้องปรึกษากันแล้วว่าเฮ้ยยังไม่มีขบวนการที่จะรับมือในสิ่งที่จะเกิดขึ้น สินค้าทดแทนยังไม่มีเลย การรณรงค์ก็ยังไม่มี มาหักดิบอย่างนี้ คนลาวต้องรู้แล้วครับว่าในลาวมีขบวนการทำลายลาวเอง โดยใช้ประเทศไทยที่เขาเกลียดชังเนี่ย เป็นเครื่องมือ และจะทำให้คนลาวเกลียดคนไทยไปด้วยเกลียดเงินบาทไปด้วย แต่เอาเข้าจริงๆครับคนที่เดือดร้อนไม่ใช่ไทยฮะ คนไม่ไปท่องเที่ยว ในลาวอ้าวลาวเดือดร้อน เพราะว่านักท่องเที่ยวโดยมากก็ได้จากไทย และสินค้าเนี่ยทำให้มีคนหัวใสขึ้นราคาสินค้า เพราะมีการตื่นตูม ตกใจที่ต่อไปคงไม่ได้ใช้สินค้าไทยแล้ว ความต้องการสินค้าไทยยังเหมือนเดิม เมื่อฟังผมอธิบายแล้วคงเข้าใจแล้วนะครับ ยูทูบเบอร์คนลาวด้วยนะครับ พวกคุณพลาดแล้ว ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นในลาว ยิ่งไปซ้ำเติมความทุกข์ของคนลาวมากขึ้นอีก100 เท่า ผมก็บอกเลยว่าให้เวลาเนี่ยเดือน2 เดือนเนี่ย แล้วจะเกิดปัญหาต่างๆมากมายในประเทศลาวนี่ยังไม่ถึงเดือนเลยครับ ของแพงอย่างนี้แล้วอ่ะแล้วจะทำยังไงล่ะครับ ดังนั้นที่ประธานประเทศลาวสั่งนายกและคณะให้แก้เนี่ย เห็นแล้วเหนื่อยด้วยครับเหนื่อยใจด้วยครับ ความเดือดร้อนจะตกอยู่ที่ประเทศลาวแล้วก็คนลาวจริงๆเลยงานนี้นะครับนี่แหละครับความห่วงใยนะจากผมนะ ความรู้สึกผมก็คือประเทศลาวยังติด กับประเทศไทย ทำไมไม่อยู่อย่างสงบสุขอยู่เย็นเป็นสุข ใครมีความคิดเห็นประการใดครับ สิ่งที่ผมอธิบายเนี่ยเห็นด้วยที่ผมพูดไหม เหมือนมันมีคนเกลียดชังคนไทยอย่างรุนแรง จนต้องใช้มุกนี้ แต่เขาอาจจะคิดไม่ถึงว่าเขากำลังทำลายประเทศลาวเขาเอง โอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ